มานี่มา มานี่
ฮะ ฮะ ฮะ
อยู่นิ่งๆ เข้ามาดิ เข้ามา เข้ามาดิ
ติด
ตีนมันก็เข้ามาไม่ได้ ถ้าพี่ออกเลยเธอก็ออกกัน มา
อยากออกกับพี่ด้วย จัง
มาเลยเดี๋ยวพี่ขอเงินนะ
ไปจู
เธอจะอยากรวยเอาไปซื้อของใช่ไหม
อือฮึ
ฉันขอเงิน ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันให้ก่อน
เอาเอามา เฮ้ย เอามา ไม่เป็นไร
ก็ได้
เออมีเงินอยู่ยี่สิบบาท เอาไปซื้อถ่านนะ โอเคไหม
โอเค
เอาไปซื้อไฟฉายหรือถ่าน
ไฟฉาย
ถ่านดิ เราไม่มีถ่านนะ
เราใช้ได้อยู่ yes
ถ้าพี่ซื้อพี่ก็เหลือเงินศูนย์บาท บาท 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 ไปซื้อไฟฉายอีกแล้ว
ฉันจะ
เอาไฟเอาเงินไปซื้อถ่านซะ เออหมดแล้วเหรอ
ใช่
ไหนดูดิเหลือห้าบาทเหรอ
อือฮึ
เหลือห้าบาท
เหลือแค่กับเรากับฉันมี ฐานสองขายที่เลย
Let's go
เออ
ไฟฉายหล่นเนาะ
ไม่ทียังอยู่ เมื่อกี้เกือบ
ดูบ้านเบรกไหมเบรกไหม
หล่น เป็ด
เอาเดี๋ยวเอาของมาตกแต่งหรือเอาไปเผาดีเนี่ย
เอาไปตกแต่ง
เธอมีไหมเธอมีเธอมีดาบ
มีตาบ
อันนี้ก็แรงกว่าดาบ ซอมบี้ไปเผาหรือขาย
เอา ไป
ตกแต่ง
เอาไปตกแต่งด้วยไหม
ได้แต่เอากระสุนปืน กระสุนปืนฉัน
เอาไปตกแต่งก่อนนะขอลากชอมปี้ก่อนนะ
โอเค
ให้ชอมปี้
<gasps> ปืนทอง ที่ฉันขอนะ
ให้ ให้ชอมปี้ไป
อะไร
เดินดู
อะไรนะ
ไม่ต้องตัวนี้
ได้ปืนทอง
ตรงไหนดี
ชิบ อันนี้ปืนทองฉันนี่ ไม่เอา อ่ะฮะฮะฉันมีปืน <laughs> ไม่กระเทิน ไม่กระเทินนี่อันนี้เอาไปเป็นกระสุน นี่อะไร เจอภาพ ของที่ต้องการเอาไปวางตรงนี้นะมาเก็บด้วย
ฉันจับตัว
เจ็บตุดฮะ
ฉัน
เอานาฬิกาเอานาฬิกาเปล่า
เอา
นาฬิกาเอาไปขายนะ ถ้าเอานาฬิกาไปตกแต่งหรือไปเผา
เอาไปตกแต่ง
นั่นไงว่าเลย เอานาฬิกาไปเผาหรือเอาเชือกหรือเอาถังเธอไปเผาดิ เอาถังอันนี้ไปตกแต่งหรือไปเผา
อืมทำยังไง
เอาถังไปเผา เฮ้ย
เดี๋ยว เอาเชือก
เอาเชือกไปตกแต่งเลย
ใช่
Yes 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 เลยมีนาฬิกาอันหนึ่งพี่เอาไปเผานะไหม เอาไปตกแต่งหรือเอาเผาดี
เอาไปตกแต่ง
นั่นไง กระสุนหมด
เอาไม่
มันมาขึ้นมาบนรถเหรอ ขับหนีหนี ก็ขับหนีดิมันเพลงนี่มันสัตว์ หนี
เอ้ย
เอ้ยเลือดเธอ ส่งเหลือพี่คนเดียวอะ
ฉันโดนจัดการตาย
จัดการ
ฉันตาย
เอาไปวิ่งเลยเร็ว
เวลาฉันหน่อย
ไม่ ซอมบี้มันจะหล่นลงไป เธอดูชื่อด้วยนะ ไม่ซอมบี้ออกไป
เนี่ย
โอ้ยเช็ดอ้า
ซอมบี้วิ่งเร็ว
ดืด เฮ็ด เฮ็ด โอ้โหกระสุนหมดอีกแล้ว เธออย่าเพิ่งออกเกมแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่พาไปอีกโอเคไหม
ฉันตายไปแล้ว ฉันตายแล้ว
เดี๋ยวพี่พาไปอีกนะ ปืนเธอเหรอ
ใช่ เพื่อนฉันกับ
กระสุนเหลือสอง หมด ดาบแล้วกันอืม เฮ้ยขอเก็บดาบก่อนอย่าเพิ่งกดสีแดงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเฮ้ยเฮ้ย มีดาบ ฟัน เออ เออเอออืมได้ระเบิด เกียดอยู่ ไป
ไฟฉายฉันโหลดเอง
เธอจะเอาให้พี่ให้เธอ
อย่าเอาฉันไปเผานะ
ไม่เผาหรอก แต่ให้เอาเธอไป จะไม่จะเอาเธอไปเผา แต่พี่จะเอาเธอ ไปทิ้ง เธอบอกเธอบอกว่าอย่า
เนี่ย
เหนียวมา เธอจะอยู่กับพี่ต่อวิญญาณเธอยังดูพี่อยู่ใช่ไหมวิญญาณเธอ
อืม อือยังเห็นพี่อยู่
มันยิสะ นี่ เผา
อย่าอย่าเอาของฉันไปเผานะ
เผา ไม่เผาเลย แต่จะเอาซอมบี้ไปเผา
เราไปตกแต่งได้ไหม
เอาไปเผาน้ำมันจะหมดแล้ว ได้ไหม มันเต็มยังอะ
ให้ฉันไปทิ้งเลยเหรอ
ไม่จะไม่ได้เอาตัวไปทิ้งเดี๋ยวเอาซอมบี้ไปทิ้ง จะอยู่เธอซูมไปดิซูมไม่ได้อะ
อือหือ ฉันตาย
น้ำมันถ้าน้ำมันหมดฉันจะเอาเธอไปเผาเลยเพราะไปบอกอย่าสักที
อย่าสิ
เย้ถึงเลยแอลไม่ถึงดี
น้ำมันไม่หมด
น้ำมันยังไม่หมดเลยเดี๋ยวพี่
รอรถ กับพี่ตายก็กดสีแดง
เธออย่าเพิ่งกดแดงโอเคไหมเพราะว่าพี่จะพาเธอไปออก มีกล้ามีทองมีเบ้ทอง กระสุนปืน เอาปืนทองทิ้งไว้นี่ แม่กะเถิด รถรถไปด้วย เธอยังอยู่หน้ารถเหรอ
อือหือกลัวฉันหล่น
จะหล่นทั่วไปถูกกับที่เผาศพพี่ใช่ไหม
อือหือ
เอาเอาล้อรถหรือเอาทองไปเผาหรือเอาเชือกเธอไป
เอาเชือกไป
อย่าเพิ่งสีแดงนะ เอาทองเก็บ เธอบอกว่าอยากเก็บเหรอ เดี๋ยวพี่จะเอาเธอไปฝังไว้ที่โรโรพี่ก่อนโอเคไหม
ฉันเริ่มโกรธแล้ว
ทำไมเธอเอาทองเธอไปเผา ทำไมเธอถึงว่าโกรธอ่ะ
เพราะพี่เอา
เจ้าเหรอ
รูปภาพไปเผา
รูปภาพของบอนะ แปลว่าเบรก
เป๊ก
เอาของไปให้เธอก่อน
อือหือ
นี่เธออยู่หน้ารถกับพี่ใช่ไหม เหลือพี่คนเดียวพี่ว่า สกีบีดีดับดับดับ yes yes ใช่ไหม เอารูปภา
ฉันพูด ว่าพี่
พว้าว
พี่ ใต้อะไร
เอาอะไรไปเผาดิเดี๋ยว
พี่ กับฉันบอกพี่ใต้อะไร
ล้อรถอีกแล้ว ได้ล้อรถอีกแล้ว เอาของไปให้เธอ เธออยู่หน้ารถเหรอเธอเป็นราชินีของรถเหรอ
อือฮึ พูด
พูดอยู่เธอพูดได้เพราะว่าเธอเป็นวิญญาณใช่ไหม
ฉันพูดพี่ทำอะไร
พี่กำลังติดเรารถอัปเกรดรถไง
อือฮึ
เออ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 
อะไรเนี่ย
เอา รูปภาพ
รูปภาพ
เอาให้เออ เอาแปะไว้ตรงนี้แล้วกัน
อือฮึจ้ะ
เพราะว่าเธอเฝ้าอยู่ตรงนี้
อือฮึ
เธอเป็นวิญญาณมาหลอกเฝ้าอยู่ตรงนี้นี่เอง
พี่โดนกันกูแล้วพี่รีบเร็ว
ทิ้งรูปภาพไว้นี่เลย
ความจะฉันโกรธหรอก
เออไม่เป็นไร เห็นไหมมันติดเข้าไป หลุดไปเลี้ยว น้ำมันจะหมดอยู่ แต่พี่มีทาน ซอมบี้ตึง
ฉันร้องไห้แล้ว
นั่นไงภาพยังอยู่ อันนี้ภาพเธอ ของที่ติดมากับรถเธอตลอดโอเคไหม
อือหือ
ไป
แต่หมด
จะเอาวันนี้ให้ใคร
เอาอันนี้ไป
ให้กิจฐานให้ฐานกินเหรอ
อือหือ
เอ่อ
พี่ได้ถ่านมาแล้ว
ไอ้ยาฉันลืมลืมด้วยรางวัลไปแล้ว
ก็ไม่ถึงมันหยุด ทำไมถึงมันหยุด ทำไมถึงมันหยุด
อากระจูดิ ว้าย
พี่ตายแล้วก็รีบ
ไม่ตายดี
พี่รีบวิ่งเลย
ซอมบี้ทหารเหรอ
ซอมบี้ทหารซอมบี้วิ่งเร็ว
เฮ็ด
เมื่อกี้ซอมบี้วิ่งเร็ว
ซอมบี้นี่ไปเผา
เอาไปตกแต่งได้ไหม
ตกแต่ง เผา
ไม่
เบอร์มันจะหมดแล้วนะ
เอาไปเผาก็ได้เอาไปเผาด้วยเฮ้ยซอมบี้วิ่งเร็วอีกแล้ว
โอ้เล่ก็ตรงนั้นก็มีซอมบี้อยู่ เพราะว่าเธอหลุด ดี เขาหลุดดีแบบเลย ยิก
ไม่โดน
บัตเทไม่โดนเลย กระสุนนี่ก็หมด อยู่แบบเนี้ย
ไม่โดน
หัวติดไหน